อ่าเรามาดูนะคะว่าการค้าขายแบบว่าปรับตัวนะคะ Delivery ถึงบ้านเราเลย เป็นขนมจีนน้ำยาป่ากะทิเขียวหวานไก่น้ำเงี้ยวนะคะ มาแล้วมาแล้วเป็นรสนะคะ ขนมจีนสมกับสุวินเนี่ยเห็นไหมคะ สุดยอดเลยทีเดียวนี่ค่ะ แบบว่าอยู่บ้านก็ได้กินนะคะ ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ขายมาเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วอ่ะธรรมดาซะที่ไหน มีน้ำส้มอีกด้วยอันนี้เป็น
ส้มคั้นสดครับ
ส้มคั้นสดขวดละเท่าไหร่อ่ะ
คนละยี่สิบบาท
ฮะ
อ่ายี่สิบบาท อ่า
ได้พัก
มีน้ำยาเป็นเอ่อขนมจีนน้ำยาผสมกับผักเลือกเองเนาะ
ครับผักบุฟเฟ่
ชุดละเท่าไหร่คะ
ธรรมดาสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าเอามาดู
ได้ถุงไปสองถุง
มาดูมาดูมาดู อ่ะเปิดดูน้ำยา นะคะไม่
อันนี้เป็นแกงไตปลาครับ
อ่ะแกงไตรปลา มาดูกันเลย ปกติแล้วจะวิ่งไปเส้นทางไหนบ้าง
ก็เนี่ยบขส
ส่วนมากมีแต่ลูกค้าโทรหาค่ะ
เอาลูกค้าโทรหา
ส่วนมากจะลูกค้าโทรหา
ค่ะ
อ่า นี่เป็นไตรปลาคนหน่อยเร็วอ่ะ แม่ค้าคนหน่อยอ่ะเอออ่ะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เครื่องใน
อ๋อนี่เป็นเครื่องใน
ค่ะ
ใน
เครื่อง
อ๋อ
ขาเลือด
ในเลือดขาเลือด
เลือกเอาเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็นี่น้ำยาอ๋อ
อันนี้ขา
นี่ขา เอ๊ะ ขาหรือว่าตีน
ขาอ้วน
อันนี้คือน้ำยา
อันนี้น้ำยาลาวค่ะน้ำยาป่า
น้ำยาเหล้า แล้วก็น้ำยากะทิใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาแพ็คไปนี่ก็ดูไปแป๊บหนึ่งมา อ่า นี่ไง เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าถ้าเราขยันไปตามหาผู้กินถึงบ้านขายได้แน่นอน นี่ค่ะ นี่ นี่คือหนึ่งชุดใช่ไหมคะ
อันหนูเท่านั้นลูก
ค่ะ
สามสิบห้าบาท อื
อิ่มเลยค่ะ
ม อิ่มเลยแล้วก็น้ำไม่ใช่น้ำผัก
บอกขานั่นเด้อ
เลือกได้เองอีกต่างหากนะคะ
บอกขา
เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ Delivery อ่ะถ้าเกิดว่าโทรหานี่เบอร์อะไรค่ะ ช่วยการโปรโมทให้เลยจะได้ขายได้ดีๆ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์อะไร เอาใหม่สิ
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า
ห้าสี่เจ็ด
อ่า
หนึ่งหนึ่งหกเก้าค่ะ
ชื่อป้า สมสุวินเนาะ อ่า นี่ไง ช่วยการทำมาหากินนะ
เอาขาเท่าไร
นี่เดี๋ยวจะดังนะคะ หลังจากลงช่อง YouTube นี้ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ผ่านมาบ้านร้านเปิ้ลชาวเวดดิ้งนะคะ พอดีไกด์แพทมาสเพเฮระเมามอยซอยเก้าอยู่แถวนี้นะคะ โอ้ ถ้าเกิดซื้อขาไก่เพิ่มเป็นมาอันเท่าไหร่
ตอนนั้นไม่ต้องใส่ผักมันก็ไปกิน ทีละห้าครับผม
ชิ้นละห้าบาท อ่า
เอาขาไก
มากัน
ขาใหญ่
่
ได้ค่ะ นี่คือผักก็คือสามารถเลือกได้อีกต่างหาก
ได้เลยครับ
เอาขาไก่สี่
อื ม นี่เลยค่ะ
เอาใส่ถุงสองถุงเด้อ
มากันได้เลยนะคะ เราก็จะขอกินเป็น
เอาขาไก่สี่
จ้า
ไก่แพทจะกินเป็นน้ำยานี้ค่ะ นี่ มาขอคนให้เบิ้งแน่นี่ นี่
มาดูเอาตังค์
นี่ค่ะ อ่า หนูให้ป้าแพทน้ำยานี้ลูก อ่ะ
อร่อยที่สุด
ขอหนึ่งจาน
เอาไปแพทเอาเลยเด้อ
ในสุรินทร์ค่ะ
อ่ะน้ำยานี้ อ่ะ โอเค
แพ้วันหนึ่งสอนนี่ใส่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอ่ะ
ท่านเขาเจ้าไปเลยเด้
บอกใส่ละโอ้ยนี่
มาเบิ้งมากินกันเด้อค่ะเด้
นี่เขาเก็บไว้อย่างดีเนาะ
อเออแสบหลายแสบหลายมือนี่มือเที่ยงค่ะ
หิวหลาย เก็บใส่กระเป๋าโอ้คนหิวเนาะ
นี่ค่ะถ้ากินขนมจีนต้องเป็นผักชีลาว
มีผักชีลาวมีกระถินค่ะ
เว้าไปกับน้ำลายไหลไปเด้อพะเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทานก่อนนะคะนี่ค่ะ อ่า นี่ของหนูค่ะ
มาสุรินทร์แวะได้นะคะ อยู่เซเว่นหน้าค่ายค่ะ ตอนเย็นค่ะ
อ๋อ อยู่เซเว่นหน้าค่ายวีรวัฒน์เนาะขายทุกวัน
แล้วเปิดถุงเปิดนี้ครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ไหม อ่าโอเคค่ะ
สวัสดีวันครับ
อ่าช่วยกัน
เอาหนูเพิ่มอะไรลูก
เออ
เอาขาไก่ค่ะ